อ๋อหมอลำขอเขาเด้อหมอลำขอเขาเด้อ
เอาหลายกว่าเก่า
อ้าว
ถึงหลังสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าลาก่อน ลูกขออวยพรให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงโอกาสหน้ามีสิมาลำให้ฟังสอดแจ้ง แบมือแปงแซงโบกมือลา กลับก่อนเด้อแม่
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง พอพี่น้องมาหอดมาถึงกันแล้วก็ย่างกันมาภายในตลาดของเฮาย่างกันในตัว ตลาดของเฮาเป็นตลาด
โอ้อันนี้คือเอิ้นหยังนี่
จิ้งหรีดค่ะ
ฮะ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดโอ้คือฮ้องเพลงเสียงดีแท้ เออโอ้ ครับเอาไปเบิ่งดูเจ้าของเสียงอยู่ทางใดบัดเนี่ย ไปนี่คือตลาดนัดยามแลงเด้อครับเด้อตลาดนัดยามแลง เดี๋ยวตามไปเบิ่งเจ้าของเสียงกัน กล้วยใหญ่กล้วยใหญ่ กล้วยใหญ่หวีละ30หวีละ25กล้วยน้ำว้า นี่ปลาหมึกย่าง อันนี้ผักเด้อผักเด้อ
โอ้ยไปใส่น้อ
โอ้ยม่วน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 หมอลำม่วน โอ้ยนี่ขนาดเพิ่นอยู่นี่เพิ่นยังย้อนเลยนี่เห็นบ่เนี่ย
งานไหมเมี่ยงขอนแก่น
โอ้ย
ผ้าไหมบ่เรื่องไอ
เดี๋ยวขอผ่านเนี่ยเด้อมาย้อนเก่งแท้
เอาละอีพอมวนเลยเจ้า
อ้าว
งานถ้าไม่กันไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเฮานั่งบึ้งเดือนงายดอกคุณอายเด็ดแต่ผู้ให้น้องปีกาย
ม่วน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 โอ้
ราคาสลายกันมาให้ปีนี้น้องเรา
ขอบคุณที่พ่อค่ะขอบคุณค่ะโอ้ย ขอให้ได้ขึ้นไป100 ล้านพันล้านนะพ่อเด้อ โอ้ย
ผู้เวียงน้องยังจำได้ บอกรัก ปีกายอายจับไปนั่ง แต่งกับพี่เขารักพี่ได้ใจไอ้สอนไอ้สอนและไอ้สอนไอ้สอนไอ้สอนและไอ้สอนไอ้สอนได้นอนให้รักสลายก็ได้กายละคายก็ดังก็ได้หลีดังให้เขาสอน ให้เขา สอน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยงามงาม โอ้ย
โอ้ได้เลยได้เลย
แห่พระเวทแห่พระเวท
เดี๋ยวค่อยเว้ากัน ตอนนี้เขากำลังทักม่วนอยู่
ว่า
รอแป๊บหนึ่งเด้อ แม่เพิ่นสิเอาไปลำแห่ผะเหวดมื้ออื่น แต่เช้าฮอดแห่ผะเหวด
อ้าว ฟ้อน ฟ้อน ที่ละ ฟ้อน ฟ้อน อ้าว ไป เออ เดี๋ยวเพิ่นก็มีคนไป
ของร่างกาย มากหัวใจยังบ่มีไผสู้ ย่านแต่ตัวน้องสิงามคือเมียเก่าของอ้ายนั่นนา ของอ้ายนั่นนา
ของตลาดยามแลงๆ นะครับ ตลาดยามแลงๆ โอ้ย นี่ก็ม่วนเรื่องนี่ม่วน
มันพาหัวใจ
ม่วนบ่ ม่วนบ่
ได้กับอ้าย น้องสิเซ็นสัญญา อย่าเสียเวลา อ้ายจะมาคิดฮอดเมีย เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าอ้ายอย่าได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอย